กษัตริย์อับดุลลาห์ที่สองครับซึ่งทรงเสร็จสิ้นการเยือนสหรัฐเร็วกว่ากำหนด แล้วก็กลับถึงกรุงอัมมานเมื่อวานนี้ได้รับการต้อนรับจากฝูงชนอย่างเนืองแน่น ในช่วงที่ประชาชนกำลังโศกเศร้า และโกรธแค้นต่อเหตุการณ์ที่กลุ่ม ไอ เอส เผยแพร่คลิปวิดีโอสังหารเรืออากาศโทมูอัดอัลคาซัสเบ้นักบินของกองทัพอากาศด้วยการจุดไฟเผาทั้งเป็นครับ พระองค์ตรัสระหว่างการประชุมกับคณะรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงครับบอกว่าเลือดของนักบินวีรบุรุษจะไม่สูญเปล่าจอร์แดนและกองทัพจะตอบโต้กลับอย่างสาสมเรากำลังทำสงครามเพื่อปกป้องศรัทธาและค่านิยมของเราและหลักการมนุษยธรรมและเราจะตามไปกำจัดศัตรูถึงถิ่นครับ ก่อนหน้านั้นในวันเดียวกันจอร์แดนได้ลงโทษประหารด้วยการแขวนคอนางซาจิดาอัลริชาวีสตรีอิรักที่ต้องโทษประหารหลังเตรียมเป็นมือระเบิดพลีชีพโจมตีโรงแรมในกรุงอัมมานเมื่อสิบปีก่อนกับนายไซอัดอัลคาโบลีสมาชิกอัลไกดาในอิรักที่ถูกตัดสินประหารข้อหาก่อการร้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ ขณะที่นายซาฟียูเซฟอัลคาซัสเบพ่อของนักบินพร้อมด้วยครอบครัวครับได้ร่วมจัดพิธีศพให้นักบินด้วยความเศร้าสลดในเมืองคารักและนายกรัฐมนตรีอับดุลลาเอนซูและเจ้าหน้าที่รวมทั้งประชาชนหลายพันคนได้มาร่วมทำพิธีศพในมัสยิดที่สำคัญในกรุงอัมมานด้วยครับ ส่วนบรรยากาศในจอร์แดนก็เต็มไปด้วยความสับสนครับระหว่างความโกรธแค้นและความต้องการล้างแค้นให้กับกลุ่ม ไอ เอส และความไม่พอใจต่อการที่จอร์แดนไปเข้าร่วมภารกิจโจมตีทางอากาศกำจัด ไอ เอส ในอิรักที่ถูกมองว่าเป็นเพียงผลประโยชน์ของชาติตะวันตกและมีการชุมนุมประท้วงด้วยความโกรธแค้นทั้งในกรุงอัมมานและเมืองคารักเมื่อวานนี้ครับ